เจมี คาร์เรเกอร์ อดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูล ออกโรงพูดตรงๆว่าอาร์เน่สล็อตต้องหาทางจัดระบบให้สองหัวหอกค่าตัวมหาศาลอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัคและ hugoekitike ได้ลงสนามพร้อมกันให้ได้ เพราะตอนนี้แนวรุกของหงส์แดงแน่นจนเริ่มแน่นเกินไปช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่ช็อปโหดที่สุดในยุโรป สล็อตได้ของใหม่เพียบ ทั้งแนวรับอย่างเยเรมี่เฟมปอง กับมิลอสเคอร์เคส แถมยังทุ่มค่าตัวกว่า หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ คว้าฟลอเรียนเวียส เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งที่ทั้งยุโรปจับตามอง แล้วยังไม่จบแค่นั้นนะครับ พวกเขาก็ปิดดีลใหญ่รวดเดียว สอง รายในช่วงท้ายตลาด คว้า hugoekitike จากแฟรงก์เฟิร์ตในราคา เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์ ก่อนที่จะทุบสถิติสโมสรอีกรอบ ด้วยการดึงอเล็กซานเดอร์ อิซัคจากนิวคาสเซิลในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ พูดง่ายๆคือซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว ทีมนี้กลายเป็นทีมที่มีแนวรุกระดับซุปเปอร์สตาร์เกินโควต้า และตอนนี้สล็อตก็กำลังเจอปัญหาที่ทุกกุนซืออยากได้ แต่ก็ปวดหัวสุดๆ นั่นก็คือนักเตะดีเกินไปจนไม่รู้จะเลือกใครลงเล่น ปัจจุบันอีกิเตเก้นะครับถูกโยกไปเล่นเป็นฝั่งซ้าย เพื่อเปิดทางให้กับอิซักยืนหน้าเป้า แต่ทางฝั่งซ้ายมีโคดี้กักโปอยู่แล้ว ส่วนฝั่งขวาแน่นอนนะครับเจ้าของสัมปทานอย่างโมซาร่าไม่มีใครแตะต้องได้ จะเปลี่ยนระบบก็ไม่ง่าย เพราะคู่กลางอย่างกาเฟนแบกกับโซบอสไลกำลังเล่นได้เข้าขา กลายเป็นว่าสล็อตต้องพยายามยัดซูเปอร์สตาร์ให้ลงสนามแบบไม่เสียสมดุล ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ แคร์เรเกอร์จึงออกมาพูดผ่านรายการ The Fan Debate by The Overlap ว่าซัมเมอร์นี้มันทำให้ความรู้สึกเหมือนลิเวอร์พูลกลายเป็นเรอัลมาดริดเลยนะ ไม่เหมือนลิเวอร์พูลแบบที่เรารู้จัก แต่ก็เข้าใจแหละ ทุกคนอยากเห็นทีมใหญ่ ทุ่มเงินซื้อสตาร์ดัง มันดูตื่นเต้น มันดูยิ่งใหญ่ และเขายังบอกต่อว่าสล็อตต้องเริ่มคิดแบบกุนซือระดับอันเชลอตติ คนที่เก่งในการหาสมดุลให้ซูเปอร์สตาร์ลงเล่นด้วยกัน โดยเขากล่าวว่าผมนึกถึงอันเช่เลยนะ เพราะทุกซัมเมอร์เราจะได้ยินคำถามว่าเขาจะจัดทีมยังไงให้เอ็มบัปเป้เล่นคู่กับวินิซิอุส แต่สุดท้ายอันเช่ก็ทำได้ตลอด เขาไม่เคยยึดติดว่าระบบต้องเป็นแบบไหน แต่เขาหาทางให้ผู้เล่นที่เก่งที่สุดได้เล่นในตำแหน่งที่พวกเขาถนัดที่สุด นั่นคือความสุดยอดของกุนซือระดับนั้น คาร์เรเกอร์นะครับมองว่าฟุตบอลยุคนี้ผู้จัดการทีมหลายคนติดกรอบของระบบตัวเองมากเกินไป แต่สล็อตต้องคิดกลับกัน คือเอาระบบไปปรับเข้ากับนักเตะ ไม่ใช่ให้นักเตะปรับเข้ากับระบบ เขาเสริมว่าเรารู้กันว่าสล็อตชอบใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ตอนนี้มันอาจจะต้องยืดหยุ่นกว่านั้น เพราะคุณมีผู้เล่นระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หลายคนอยู่ในทีม คุณไม่สามารถปล่อยให้พวกเขานั่งสำรองได้ในทุกสัปดาห์ ผมเข้าใจนะว่าบางเกมเวียตอาจจะต้องพัก แต่คุณจะ drop เขาทุกนัดไม่ได้หรอก มันต้องหาทางให้เขาได้ลงเล่นบ้าง เพราะค่าตัวระดับนั้นมันต้องสร้างความแตกต่างได้ และสุดท้ายนะครับ เขาทิ้งประโยคเด็ดไว้ว่า ผมอยากเห็นสล็อตหาทางให้อิซักกับอีกิติเก้ลงพร้อมกันให้ได้บ้าง ไม่ใช่คนหนึ่งลง อีกคนรอเล่น ยี่สิบ นาทีสุดท้าย แบบนี้ในทุกสัปดาห์ มันถึงเวลาที่ลิเวอร์พูลจะต้องใช้จุดแข็งที่มีให้เต็มที่ ไม่ใช่ปล่อยให้ของดีต้องรออยู่ข้างสนาม ซึ่งคำพูดของแคร์เรเกอร์นะครับสะท้อนสิ่งที่แฟนหงส์หลายคนกำลังคิด ทีมชุดนี้อาจมีคุณภาพมากที่สุดในรอบหลายปี แต่ก็อาจจะกลายเป็นกับดักแห่งความล้นเหลือ ถ้าสล็อตยังหาสมดุลไม่ได้ และนั่นคือโจทย์ใหญ่ของฤดูกาลนี้ว่ากุนซือดัตช์คนนี้จะยกระดับลิเวอร์พูลให้กลายเป็นทีมที่รวมซุปเปอร์สตาร์แล้วลงตัวได้เหมือนอันเชลติหรือไม่ แล้วแฟนๆหงส์แดงล่ะครับ คิดว่าสล็อตควรจะจัดทีมยังไง ให้ทั้งอิซัคและอีกิติเก้ลงพร้อมกันได้แบบไม่เสียสมดุล เพราะถ้าทำได้จริงลิเวอร์พูลชุดนี้อาจกลายเป็นทีมที่น่ากลัวที่สุดในยุโรปเลยก็ได้ มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ